เฮ้เฮฟวี่
นี่อะไรเหรอสเกล
ฉันได้ข่าวมาจากทางโซเชียลด้วยว่าเฮฟวี่
ได้ข่าวอะไร
ได้ข่าวว่ามีหมู่บ้านที่อยู่ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีมนุษย์หมาป่าอยู่ที่นั่นอันได้ข่าวมาจากทางโซเชียลประมาณนี้เลยอะเฮฟวี่ ไอ้คิดว่ามนุษย์หมาป่าจะมีจริงเปล่าวะ
หมาป่ามันเหรือ
ไม่ใช่หมาป่า มนุษย์หมาป่าแล้วเรียกอีกทีนึงก็ werewolf อะนะ
Werewolf มีจริงนั่นเหรอ
อืมฉันไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเฮฟวี่ แต่ฉันว่านะ ถ้าสมมติว่าเราเจอมนุษย์หมาป่าจริงแล้วเราถ่ายรูปไปได้แล้วเอาไปขายอะทางโซเชียลหรือไปแชร์ทางโซเชียลนี่คือเรารวยเละเลยนะ
อืมน่าสนใจนะ งั้นเราไปกันดีกว่า
โอเคเจ๋ง งั้นเราควรจะเอาเดโมแมนไปด้วยไหมเพื่อนฉันเองน่ะ
ดีโมแมนงั้นเหรอ
ใช่เพื่อนสนิทฉันเองแหละ
เอามันไปด้วยละกัน
โอเคเจ๋งเลย ไปตรงไปกันเถอะ เอ้ยก่อนอื่น ฉันลืมไป เห็นหอข้างๆไหมเฮฟวี่
อ๋อจริงสิ เราต้องเตรียมอุปกรณ์กับอาวุธสินะ
ใช่ ถ้าไม่งั้น ถ้าสมมติว่าเราไม่เต็มไปเจออะไรขึ้นมาก็ซวยกันพอดี เอ่อสนใจ นายสนใจไป เต้นกับอันนี้พวกเราไหม พวกฉันจะไปสืบหาความจริงน่ะ ฉันไม่ไปนะฉันอยู่นี่ดีกว่าใช่ก็ได้ งั้นนายฝากเฝ้าบ้านให้ฉันหน่อยแล้วกันนะ ไว้ใจได้เลยฉันปกป้องอย่างดีโอเคดีมาก เฮฟวี่ไปชวนเดโมแมนไปเที่ยวกันดีกว่า เอ้ยเดโมแมนตื่นได้แล้วเพื่อน
ฮะ อะไรเนี่ย ว่าแต่นี่พวกนายเรามาทำอะไรกัน
อ๋อ ไปพิสูจน์ความจริงแหละ ได้ข่าวว่ามีมนุษย์หมาป่าอยู่แถวบ้านเราอะนายสนใจไปเปล่าวะ
เออ ฉันว่าอย่าไปเลยดีกว่านะ
เป็นเหอะนะ
อ่าอ่าอ่าอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
โอเค
แต่วานล่าฉันมาทีฉันเดินไม่ไหวละ
เดี๋ยวฉันก็ชากดีบูแมนเอง
แต่อันนั้นไม่ได้แบกเนี่ยเขาเรียกว่าลักกระชาก
ว่าแต่ฟันได ตอนนี้ฮิปปี้แมนอยู่ไหม
ตอนนี้เขาไปไปสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
พอดีว่าข้าจะสอบถามฮิปปี้แมนพอดีเลยแต่ว่า เออแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอฮิปปี้แมนดีกว่า
เออถ้าอย่างนั้นโอเคนะ เดี๋ยวเขาจะบอกฮิวีแมทให้ตอนเขากันมา
เอาอยู่ครับไปก่อนนะแฟนไดไว้เจอกัน
โอเคไว้เจอกันโชคดีนะ Hi Heavy ถามจริงเถอะ
บ้านดีๆไม่ค่อยมีอ่ะ อาศัยที่นี่ไปก่อนละกัน
Hi โอเคจะได้ปะ เข้าบ้านนั้นดีกว่าทุกคน ถามจริงเถอะ แล้วจะอยู่อาศัยกันได้ยังไงก่อนเถอะ เตียงก็มีอยู่แค่เตียงเดียวเดียว แถมไม่พอ ข้าวของที่นี่ก็กระจัดกระจายหมดเลย ไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่เลย
เอาหน้าสเกล อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่สิ ไอ้เรื่องมากสิ
Hi เดวแมน นายก็พูดอย่างนี้ตลอดนั่นแหละ
เพราะสเกลชวนพวกเรามาไม่ใช่หรือ
เออว่ะสเกล เจ้านายชวนพวกเรามาเองไม่ใช่เหรอ
เออเออเออก็ได้วะ ฉันผิดอีกก็ ว่าแต่เดวแมน นายจะนอนตรงไหนน่ะ
เออ ฉันเหรอ ฉันอาจจะนอนตรงโซฟาหรือไม่ก็ต้องพื้นก็แหละ แล้วนายล่ะเฮฟวี่
งั้นฉันนอนเตียงนี้ละกัน
โอ้ยปวดฉี่แล้วเหรอเนี่ย ฮ่า เอาปวดฉี่อะไรยามนี้มันเนี่ย แต่เขาก็นอนเฮฟวี่กันนอนฉันไม่อยากปลุกพวกเขาเลย แอนว่า
Your ass is ass and I'm the grass man, punk, you heavens heathen. I do you want to know? I, I tell you, I love you, man. And if you think you're better than me, you're for another thing. No.
อ้า เฮฟวี่เฮฟวี่ตื่นตื่นเดี๋ยวนี้เลยเฮฟวี่
มีอะไรเหรอสเกล
เบลแมนถูกน้องนุ่มหมาป่าฆ่าไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นมนุษย์หมาป่าเต็มๆเลยแต่ต้องไม่เชื่อสายตาฉันแน่
ฮะ พอใช้ยุคซองยิงก็จบแล้ว มาป่าแค่นี้
เฮฟวี่ นายโยมันจัดการง่ายขนาดนั้นได้ยังไงวะ เฮ้ยเฮฟวี่มันกำลังจะพังเข้ามา เอาไว้เยี่ย
หน้าต่างไง
อ๋อเออว่ะฉลาดจริงๆเฮฟวี่ก็รับไปดิโอ้ หนีนะมึงเฮฟวี่หนี
สเกลนายสตาร์ลบไปก่อนเลยที่ฉันป้องกันหมาป่าเอง
โอเคโอเคเฮฟวี่ ป้าเอ้ยเฮฟวี่รถไฟไม่ติด น้ำมันหมดเฮฟวี่ หนีเร็ว
อ้าวสวยจริงๆอ้า
เฮ้ย อืมเดี๋ยว ตอนนี้น้ำมันอยู่ไหนวะเนี่ย ฉันหาไม่เจอเลย รอก่อนนะเฮฟวี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเกมมี่รอไป โอ้ไอ เฮ้ยโอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยนี่หว่า โอ้ยแย่แล้วเอาแล้วไงไม่น่าฉันยังไม่อยากตายแม่จ๋าช่วยด้วย เฮ้ย ฉันน่าจะเสียใจจริงๆ ฉันว่าเฮฟวี่คงไม่รอดแล้วล่ะเพื่อน ถ้าเกิดว่าฉัน ไม่ห้าว อย่าเบี้ยวคงไม่ต้องมาจบชีวิตอย่างนี้หรอก ฉันก็รู้อยู่ว่าที่นั่นมันอันตรายอะปีหน้าที่ได้ช่วยนายไว้ก่อน อืมฉันขอบคุณนายมากรวมถึงแฟนสาวนายด้วย ฮ่า เฮฟวี่ไม่กลับมาแล้วนายยังไม่ตาย
心体
ให้คิดถึงนายมากเพื่อน
なんだか背中に今花が生えたならば暗闇からさらばはい飛び立ってゆく彼方はい心体頭懐かしい温かさ足元には花が咲いたならば暗闇からさらばはい飛び立ってゆく彼方を何度だって生きるお前や君の中またのらや耳の中胸の奥に息づいてるメロディーリズムに Yeah ダンダラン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 。